เพียงเศษรัก ผู้เขียน มณีภัทรสร หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ สุดท้ายนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะตอนที่หนึ่ง ของขวัญวันหย่า ณ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร เมื่อคุณสองคนเซ็นชื่อตรงนี้ ก็เป็นอันสิ้นสุดสถานะสมรสนะคะ ตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป คุณทั้งสองไม่ได้เป็นสามีภรรยากันแล้ว นี่ค่ะใบหย่า เก็บไว้คนละใบนะคะ นฤมลแทบไม่ได้ฟังเลยว่าเจ้าหน้าที่เขตพูดว่าอะไรบ้าง เพราะตอนนี้ตาของเธอพร่ามัวไปหมดอาการคลื่นไส้ก็ตีวนขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่เธอเห็นหน้าเขา พฤกษ์ผู้ชายที่สิ้นสภาพการเป็นสามีของเธอเมื่อนาทีที่แล้ว เธอตัดสินใจหย่ากับเขาหลังจากที่ยื้อเวลามาหลายปี เมื่อสองอาทิตย์ก่อน เลขาของเขาส่งเอกสารมาให้เธออีกครั้ง เธอตัดสินใจที่จะคืนอิสรภาพให้เขา ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในคืนนั้นทำให้เธอมีอีกสองชีวิตที่ต้องดูแล เธอไม่ได้ตั้งใจปิดบังเรื่องลูกหลังจากที่เขาหายหน้าไปในเช้าวันนั้น เธอก็ติดต่อเขาไม่ได้อีกเลย เวลาผ่านมาเกือบสามเดือน เธอได้รับเอกสารและนัดเจอกับเขาที่เขต จบกันแค่นี้สินะ ชีวิตคู่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ครอบครัวเห็นว่าเธอกับเขานั้นเหมาะสมกัน เลยให้หมั้นและแต่งงานกันโดยไม่มีใครสนใจความรู้สึกของเธอกับเขาเลยสักนิด คำว่าอยู่ด้วยกันก็รักกันเอง ใช้ไม่ได้กับชีวิตคู่ของเธอ เพราะพฤกษ์ไม่เคยรักเธอเลยสักนิดขอบคุณค่ะ ร่างบางถึงกับเซ เมื่อลุกขึ้นออกจากเก้าอี้ ดีที่ได้แขนแกร่งของอดีตสามีประคองเอาไว้ ไม่อย่างนั้นก็คงได้ขายหน้าอย่างแน่นอน มือบางแกะแขนเขาออกจากเอว ถอยหลังออกไปหนึ่งก้าว เพื่อตั้งหลัก และดุคนตัวเล็กในใจที่งอแงไม่รู้จักเวลา อีกนิดเดียวก็จะถึงรถอยู่แล้ว ไม่สบายหรือเปล่า พฤกษ์ถามเมื่อเห็นอาการของเธอ เปล่าค่ะตอบแล้วทำท่าจะเดินจากไป แต่พฤกษ์ยังคงขวางเอาไว้ หน้าคุณซีดนะ ไม่สบายใช่ไหม พฤกษ์ยังคงไม่ยอมแพ้ คำถามของเขาทำให้นฤมลถึงกับฝืนยิ้ม เขาเป็นห่วงเธอด้วยเหรอ ฉันไม่เป็นไรค่ะ ขอตัวนะคะ พูดจบก็เดินผ่านหน้าเขาไป พาย ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันได้นะ ผมยังคงเหมือนเดิมและพร้อมจะช่วยเหลือคุณกับครอบครัวเสมอ คำพูดของเขาทำให้เท้าที่กำลังเดินหยุดชะงัก นฤมลยิ้มให้กับตัวเอง เขากับเธอยังเป็นเพื่อนกันได้อย่างนั้นหรือ เลิกแล้วก็อย่ามีอะไรมาเกี่ยวข้องอีกจะดีกว่า ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน เขารังเกียจเธอจนออกนอกหน้า อย่าและจะเป็นเพื่อนกันก็คงตลกเกินไป หน้าเธอเขาก็ไม่อยากมอง เธอก็ไม่อยากเป็นเพื่อนหรือเกี่ยวข้องอะไรกับเขาทั้งนั้น เธอจะไปจากที่นี่ ไปหาที่เงียบอยู่กับสองคนแม่ลูก เธอวางแผนเรื่องนี้เอาไว้แล้ว รอจนพร้อมจึงหย่าให้เขา นฤมลไม่ตอบอะไรทั้งนั้น เธออยากไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ยิ่งใกล้เขา ความรู้สึกของเธอก็ยิ่งแย่ลง ในขณะที่พฤกษ์นั้นก็มองผู้หญิงที่กลายเป็นอดีตภรรยา ขับรถผ่านหน้าไป เขาไม่คิดว่าเธอจะตอบรับและหย่าให้เขาได้ง่ายดายขนาดนี้ หลังจากที่แยกทางกัน เขาส่งเอกสารไปหลายครั้ง และเธอก็ปฏิเสธมาโดยตลอด แล้วทำไมในครั้งนี้ เธอจึงยอมหย่าง่ายๆและไม่เรียกร้องอะไรจากเขาสักอย่าง จนกระทั่งมือถือในกระเป๋ากางเกงสั่นขึ้น พฤกษ์กดรับสายมาเห็นเบอร์คนที่โทรเข้ามา มีอะไร กรอกเสียงถามเลขาคนสนิท พร้อมกับพลิกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดู คมสันคงโทรมาเตือนเรื่องประชุม เหลืออีกเวลาอีกเป็นชั่วโมงเขาไปทันอยู่แล้ว การหย่าไม่ได้ใช้เวลานานอย่างที่เขาคิด คุณพฤกษ์จำวันที่ผมเล่าว่าเจอคุณพายที่โรงพยาบาลได้ไหมครับ คมสันถามด้วยน้ำเสียงร้อนรน จำได้ ทำไม คนของผมรายงานว่าคุณพายไปฝากท้องไหมครับ เธอกำลังตั้งครรภ์ อะไรนะ ตะโกนกลับไปตามสาย ตัวชาเหมือนถูกแช่แข็ง ตาคูโคมมองไปยังถนนที่นฤมลขับรถจากไป อย่าเพิ่งหย่านะคะคุณพฤกษ์ คุณพายท้อง ไม่มีเสียงตอบรับจากปลายสาย คมสันจึงเรียกเจ้านายซ้ำๆ คุณพฤกษ์ครับคุณพฤกษ์ มือหนากำแน่นจนใบหย่าในมือยับยุยี่ นฤมลท้องอย่างนั้นหรือ เรื่องที่เกิดขึ้นคืนนั้นทำให้เขากำลังจะเป็นพ่อคน นฤมล คุณทำแบบนี้กับผมได้ยังไง ใบหย่าที่ยับจนเป็นกระดาษ ถูกปาเข้าไปในรถอย่างแรงตามอารมณ์ที่ปะทุขึ้น นฤมลกำลังเล่นอะไรอยู่ มีหน้า เธอถึงยอมหย่าเขาง่ายๆ เธอกำลังแก้แค้นเขาใช่ไหม เธอกำลังทำให้เขาเป็นบ้า แล้วเราจะได้เห็นดีกัน พฤกษ์ถึงกับคำรามลั่น เท้าหนาเหยียบคันเร่งจนมิด รถยนต์คันหรูพุ่งไปข้างหน้าอย่างเร็ว เขาต้องไปจัดการใครบางคน คมสัน เข้าประชุมแทนผมด้วย จัดการตามสมควรได้เลย เมื่อสั่งเลขาเสร็จแล้ว ก็บังคับรถไปตามทางอย่างรวดเร็ว เขาต้องไปจัดการกับเธอ นฤมลผู้หญิงลวงโลก เธอคิดจะงัดข้อกับเขาใช่ไหม ตอนที่สอง ความผิดพลาด เสียงแตรรถที่ดังมาจากรถคันหลังทำให้นฤมลสะดุ้งสุดตัว ใบหน้าสวยสะบัดไปมาเพื่อเรียกสติ เธอนึกถึงเรื่องคืนนั้นอีกทำไมกัน มันก็แค่ความผิดพลาด สิ่งที่เธอได้มาจากเขาคือความสุข ลูกคือชีวิตของเธอ สิ้นสุดกันแล้ว สามเดือนที่ไม่เห็นหน้ากัน พฤกษ์ก็ยังปกติดี เรื่องคืนนั้นไม่ได้มีความหมายกับเขาเลยสักนิด มันก็แค่ความผิดพลาด พฤกษ์ก็คงคิดเหมือนกับเธอ เราไปอยู่กันสามคนนะคะ แม่จะดูแลพวกหนูให้ดีที่สุด พูดกับคนในท้อง เลขาโทรมาบอกว่าตั๋วเครื่องบินพร้อมแล้ว เธอต้องเดินทางก่อนที่จะท้องจะใหญ่ไปมากกว่านี้ โชคดีที่พ่อกับแม่เข้าใจ ท่านทั้งสองสัญญาว่าจะบินไปมาหาเธอบ่อยๆ หลานคือของขวัญที่ทำให้คนในครอบครัวมีความสุข ท่านทั้งสองเสียใจและโทษตัวเอง ที่เป็นสาเหตุทำให้ชีวิตของเธอต้องพัง นฤมลไม่โทษท่านเลยสักนิด แต่งงานเพื่อธุรกิจครอบครัว เธอก็ได้ผลตอบแทนมาอย่างคุ้มค่า พฤกษ์ทำให้ครอบครัวของเธอไปต่อได้อย่างสวยงาม พฤกษ์ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดี ดูแลธุรกิจจนครอบครัวของเธอก้าวขึ้นมาอยู่แถวหน้า ความดีข้อนี้ก็พอจะลบล้างสิ่งที่เขาทำไว้กับเธอได้ นอนกอดทะเบียนสมรสมาสามปี ได้ของขวัญวันหย่าเป็นสิ่งมีชีวิตในท้อง คุ้มค่าแล้วความเสียใจ และเวลาที่เสียไปลูกคือของขวัญ ถึงแม้เขาจะเกิดมาจากความผิดพลาดก็ตาม